ศาลลี่ต้าเซียน
ท่านเซียน ท่านเซียน
ท่านเซียน
ท่านเซียน ท่านเซียน ท่านเซียน พวกเรามาหาท่านเซียนเพราะหาคุณไม่เจอคุณอยู่นี่พอดีเลยต้องให้คำตอบกับพวกเรา เรื่องอะไรบอกความจริงมา
รีบพาเมียคุณออกมาเลยนะพ่อฉันแล้วก็ผัวฉันตายหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่ต้องถามแล้วฝีมือคุณนายซินแน่รีบจับตัวไว้เลย
ทุกคนใจเย็นก่อนค่ะคุณนายซินไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่นอนซอเฉียงพูดความจริงหมดแล้ว วันนั้นคุณนายซินอาละวาดไปกัดซอเฉียงส่วนเขาจ่ายเงินให้ซอเฉียงบอกให้ปิดบังเรื่องนี้ไว้
คุณเป็นปีศาจยังจะปิดบังเหรอ
ปล่อยไว้แบบนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนได้คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะส่งตัวเมียคุณออกมาเลยนะ
นี่ เราต้องสืบความจริงให้ชัดเจนกันก่อน
จริงด้วยคุณนายซินไม่มีทางทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้แล้วค่ะ
แล้วเรื่องคุณนายซินกัดซอเฉียงจะว่ายังไงจะแก้ตัวยังไง
คุณรู้มาตลอดใช่ไหมว่าเมียคุณเป็นปีศาจ
ใช่แล้วส่งตัวปีศาจออกมานะ
มาทำอะไรกันที่นี่ อ้าวท่านเซียน
ท่านเซียนช่วยพวกเราด้วยค่ะ ท่านเซียนต้องให้ความเป็นธรรมกับฉันนะคะ
ต่อให้คุณนายซินเป็นปีศาจก็ไม่เกี่ยวข้องกับท่านซิน ทุกคนทำกับเขาแบบนี้เราจะแก้ปัญหาได้เหรอ
ท่านเซียนท่านเซียนเมียผมไม่ใช่ปีศาจนะเธอเองก็เป็นเหยื่อช่วยเมียผมด้วยเถอะท่านเซียนอย่าเชื่อเขาเชียวนะเมียของเขาเป็นปีศาจ
ใช่แล้วใช่แล้วอย่าไปเชื่อนะคะอย่าไปเชื่อนะคะ
ทุกคนเงียบๆแล้วฟังฉันก่อน ลุกขึ้นก่อนเถอะ
มาระวังค่ะ ระวังระวัง
คุณนายซินเป็นปีศาจหรือไม่ฉันจะใช้เนตรเซียนตรวจสอบให้ฉันรับปากทุกคนว่าฉันจะไม่ปล่อยปีศาจตัวไหนไปและจะไม่ปรักปรำใครด้วย เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดฉันจัดการเอง ฉันรับปากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปีศาจอะไรฉันจะปราบมันเอง ทุกคนไม่ต้องห่วงนะอย่าลือกันไปผิดๆไม่งั้นทุกคนจะแตกตื่นได้ถึงตอนนั้นจะเกิดความวุ่นวายและปีศาจจะยิ่งได้ใจเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วขอบคุณ
เลย
ขอบคุณ
我就算兩言夜空，能留下嗎？能讓世人全。